ช้อปปิ้งนักลงทุนหรือนัก อ่าร้านค้า ถ้าคุณคิดว่าคุณสู้เจ้าใหญ่ไม่ได้ คุณอย่าเอาตัวเองลงสนามเจ้าใหญ่นะ คุณแพ้ ต่อไปไม่มีคนกลาง มีจนกับรวย ผู้ประกอบการเวลาขายของก็คือถูกกับแพงไปเลย คนซื้อก็ซื้อกับถูกกับแพงไปเลย แต่ถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กอ่ะ คุณอย่าไปแข่งกับเจ้าใหญ่ค่ะ คุณอย่าไปแข่งกับเจ้าใหญ่คุณสู้ไม่ได้ แต่คุณต้องหันมาสร้างแบรนด์ค่ะ แบรนด์คือเราค่ะ คนจะซื้อของซื้อที่คนก่อน คุณกลับมาสร้างแบรนด์ ถ้าคุณสู้เจ้าใหญ่ไม่ได้ เจ้าใหญ่ก็คือดึงคนไปมา สิ่งที่คุณจะเป็นคนตัวเล็กและประสบความสำเร็จได้ คุณต้องใช้วิธี โอ ทู โอ ซึ่งเป็นเทรนด์ในอนาคตนะคะ โอ ทู โอ คือออฟไลน์ออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ค่ะออฟไลน์ ออนไลน์คือคนซื้อมาขายไปแล้วก็หาย หายไปเลย แต่ออฟไลน์เจอหน้ากัน จริงใจต่อกัน มีชีวิตมีจิตวิญญาณ เชื่อใจกันแก้ปัญหาให้กันได้คนชอบ เพราะฉะนั้นออนไลน์ขาดออฟไลน์ เพราะฉะนั้นเทรนด์ของมันต้องคือออนไลน์ออฟไลน์ถึงจะอยู่รอด พี่ไม่สามารถสู้เจ้าใหญ่พันล้าน ที่จัดโปรโมชั่นส่งฟรีหนึ่งแถมหนึ่งได้ เพราะว่า มันแข่งขันกันสูง แต่ถ้าพี่จะใช้